สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kamen Rider Kids REVICE TOJO สำหรับ Kamen Rider Kids บ้านเราก็น่าจะรู้จักกันดีในชื่อว่างานไรเดอร์สวมนิ้ว ซึ่งในชุดนี้ก็ทำออกมาต้อนรับไรเดอร์คนใหม่ Kamen Rider Revice แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย สำหรับหนึ่ง box ในคราวนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ กล่อง และจะมีหน้ากล่อง สอง แบบ แบบแรกก็คือ Kamen Rider Revice สำหรับชุดนี้ก็จะไม่สามารถเลือกแบบได้นะครับ ในชุดนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ แบบ ก็จะมีเฮเซไรเดอร์ตั้งแต่คูกะจนถึง จีโอ เรวะไรเดอร์ เซโรวัน จนถึง รีไวซ์ สำหรับ Kamen Rider Kids ก็ถูก reproduct มาหลายรอบ แต่ถ้าที่เด่นๆ ก็จะเป็นชุดที่รวมเหล่าเฮเซไรเดอร์ช่วงที่ Kamen Rider จี โอ ออกฉาย สำหรับชุดนี้ก็เป็นการ re ชุดเก่าออกมา แล้วแถมพ่วงเรวะไรเดอร์ไปอีก สี่ คน ก็คงจะพอพูดได้นะครับว่าเรานักสะสมก็มาตามหาสี่ตัวสุดท้ายนี่แหละ สำหรับกล่องอีกแบบก็จะเป็นรูปของ Kamen Rider Vice แล้วก็มาลองดูด้านในกันเลย สำหรับกล่องแรกก็คือ Kamen Rider Wizard Kamen Rider Kabuto Kamen Rider Decade Kamen Rider Blade Kamen Rider Vice Kamen Rider Kiba Kamen Rider Zi-O Kamen Rider Double Kamen Rider Agito Kamen Rider Zero One Kamen Rider Den'Oh Kamen Rider Fourze Kamen Rider Faiz Kamen Rider Ghost Kamen Rider Ex-Aid Kamen Rider Kuuga Kamen Rider Revice Kamen Rider Hibiki Kamen Rider Ryuki Kamen Rider Drive Kamen Rider Gaim Kamen Rider Saber Kamen Rider Build Kamen Rider Oz เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Kamen Rider Kids ชุดการเปิดตัวของ Kamen Rider Revice คุณภาพและการลงสีก็ต้องบอกว่าได้ตามราคานะครับ เพราะกล่องแบบแยกกล่องหนึ่งก็ราคาประมาณ หนึ่งร้อย กว่าเยนเท่านั้นเอง แต่ถ้าใครที่มีฝีมือเอาไปลงสีเพิ่มก็น่าจะทำให้สวยขึ้นอีกเยอะเลยสำหรับชุดนี้ในบ้านเราก็ต้องบอกว่าหายากกันสักหน่อย เพราะว่างานไรเดอร์สวมนิ้วไม่ค่อยจะมีคนเก็บกันสักเท่าไหร่ก็คงเพราะนานๆถึงจะออกมาทีไม่เหมือนแต่ก่อนที่ออกมาปีหนึ่งหลายๆชุดสำหรับชุดนี้ที่ผมเคยมีแล้วก็คืออากิโตะแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็เลยพอซื้อยกชุดมาได้อยู่แต่ถ้าใครที่มีสะสมมาบ้างแล้วอยากหาตัวแยกก็อาจจะแพงกันสักนิดนึงสำหรับเหล่าเลวะไรเดอร์ทั้งสี่ตัวยังไงก็ลองพิจารณากันดูถ้าชอบก็สะสมถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ